ครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านวันนี้มาพบกันครับช่องอ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิคือเขานะครับ นี่ก็มารีวิวสนูใบไหวใบไม้นะครับ ตามลูกค้าสั่ง นี่ใบโตสิบห้ามิล ยาวหนึ่งเมตรพันเมตรห้าสิบ ลองฟังเบิ่งครับ โอเคครับผมพอได้ฟังเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามกันคือเก่าเนาะครับ คลิปนี้แค่นี้เนาะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเนาะครับ สวัสดีครับ